Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
มาที่ทะเลระยองนะครับ หาดสุชาดานะครับ วันนี้เรามาตามหา ZX ยี่สิบห้า อาร์ สีเทาแลมโบคู่แฝดนะครับ แห่งเมืองระยองสองคันนะครับ เป็น ZX ยี่สิบห้า อาร์ ที่ทำสีมาใหม่นะ นี่เลย สีเทาแลมโบนะฮะวันนี้โครงแดงนะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ก็โครงดำตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือสีเดิมเนี่ยเป็นโครงแดงดำโครงแดงนะครับคันนี้ส่วนคันนี้เป็นสีเขียวลายคาวาซากิ Racing Team นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของรถทั้งสองคนนะครับว่า หน้าตาจะหล่อเราเท่ารถหรือเปล่านะครับอ่า สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แม็กสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือเจ้าของรถนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้เดินทางมาเพื่อรีวิว สีเทาแลมโบทั้งสองคันนี้โดยเฉพาะนะครับเป็นรถคู่แฝดนะครับ ขอถามหน่อยครับว่าแรงบันดาลใจในการแต่งสีเทาแลมโบเนี่ยทำไมถึงใช้สีนี้แล้วทำไมถึงแต่งเหมือนกัน
มันเป็นความชอบมากกว่านะเพราะว่าความชอบ
อ่ามันเป็นความชอบเนาะ
คือผม อยากได้อะไรที่มันแปลกๆอยากแปลกในสไตล์ที่เหมือนเดิม
อืม อ่า
ก็คือให้มันมีมีมีโครง แซด เอ็กซ์ สองห้าอยู่
อ่า
ใช่ คือตรงสติ๊กเกอร์เดิมแต่แค่เปลี่ยนสี
ครับ
ให้มันสีมันมันมันออก rare หน่อยมี limited คือไม่ค่อยมีใคร
ไม่เหมือนใคร
คือไม่ใช่ใช่ไม่มีออกจากศูนย์
อื
อ่าแต่ยังคงยังคงเป็นแซด
ม อันนี้คือแรง ยังคงสภาพ
เอ็กซ์ อยู่
ZX อยู่
อ่า
ส่วนเบิร์ดนะครับทำไมถึงทำเหมือนกัน
สีดำมันเหมือนกับคนขี่เยอะก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนแบบไม่อยากเหมือนใครเนาะ
ใช่ ใช่
แรงบันดาลใจก็น่าจะเป็นแนวสไตล์ของตัวเองนะครับ เป็นออกแนวแนวครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่แต่งทั้งสองคันดีกว่าว่า แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ลงรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะครับ อะไหล่แต่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์เจ้าของรถทั้งสองคนนะครับ โอเคเพื่อนมาดู อ่า อ่า เริ่มที่เบิร์ดก่อนเลยนะครับ
ของคันนู้นก็มี งานฟิล์มลอยน้ำอะครับ
ตัวนี้เป็นงานฟิล์มลอยน้ำเนาะ
ใช่ลองฟิล์ม
อ่าลายคาร์บอน
ครับ
งานฟิล์มลอยน้ำตัวนี้นะครับ อ่าจำราคาได้ไหมเบิร์ด
ทั้งคันอยู่ห้าพัน
ฟิล์มลอยน้ำทั้งคันห้าพัน
ครับ ใช่ครับ
มีจุดไหนบ้างครับเบิร์ด
ก็มี
บน
หน้าแล้วก็
ข้าง
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้
อ่า ตัว อ่า รูลม
ครับ
รูรีดลม
แล้วตัวนี้เป็นคาร์บอน
ตัวนี้เป็นคาร์บอนแท้งานหุ้มอ๋ออันนี้รวมด้วยห้าพันใช่ไหม
ครับแล้ว อันนี้ไม่รวมอันนี้ซื้อมาหาครับ
อันนี้ต่างหากนะครับเฉพาะฟิล์มลอยน้ำราคาห้าพัน
ครับ ห้าพัน
รอบคันเลยเนาะ
รอบคันเลย
อ๋อ แล้วก็ ข้อเบาะท้ายด้วย
ครับ
อ่า ตัวซับซับซับเบาะนะครับ แล้วก็รวมทั้งบังโคลนหลังด้วย
ใช่
นะฮะ อ่า แล้วก็ตัวซับ เฟรมข้างนะครับ โอ้ตัวเกล็ดมังกรก็ทำนะครับ
ใช่
ตัวเกล็ดมังกรก็ทำ อืม
ก็ มีคาง
มีคางอีกคางนี้มาสีดำหรือมาสีนี้
มาสีนี้เลย
อ๋อมาสีนี้ไม่ได้รวมกับห้าพัน
ครับไม่ได้รวม
Kevlar เนาะ แล้วก็มาที่อ่าชิวนะครับ
คิวก็
ชิวสนามอ่าเหมือนเหมือนทำสีใหม่เลย
ครับเคลือบใหม่
เคลือบใหม่อืมแล้วก็ตัว
อุดกระจก
อุดกระจก แซด ยี่สิบห้า ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเบิร์ด
ตัวนี้ประมาณ ประมาณสี่ร้อยได้มั้ง
สี่ร้อยเนาะประมาณนี้สี่ร้อย แล้วก็มาที่นี่กาดแฮนด์นะครับ
แต่แทน
กาดแฮนด์พันกว่าบาทเหมือนงานอลูมิเนียมด้วยครับเนี่ย
พันกว่าบาท น่าจะใช่
งานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ กาดแฮนด์นะครับ แล้วก็มาที่ อ่ะ Spoon Spoon ยกหลังเฮ้ยทำไมมันเป็นรอยเงี้ย
อ๋อที่ชนรอบที่แล้วครับอันนี้
อ๋อ ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ Spoon สีแดงนะครับแล้วก็มาที่ ตัวท่อ
ก็ท่อก็ตัวเดียวกับ ตัวเดิมครับ เอส ซี
อ่าท่อตัวนี้เป็นท่อ เอส ซี ทรงลั่นนะครับ ท่อเจ้ากรรมเจ้าปัญหานี่เองที่ทำให้รถพังนะครับย้ายจากคันนั้นมาใส่คันนี้นะครับติดตามดูเรื่องราวได้นะครับสำหรับรถที่เสื้อสูบทะลุลูกสูบแตกเสื้อแตกลูกสูบทะลุนี่แหละครับที่ทำไปนะครับไปไล่ไล่ดูคลิปเก่านะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นครอบกาดพักเท้านะครับคาร์บอนแท้เนาะ
ครับ อันนี้ประมาณพันห้า
คาร์บอนแท้ พันห้าคู่หนึ่ง แล้วก็มีไฟเลี้ยวตาแมว
ครับ
อ๋อนี่ฝั่งข้างหลังก็จะเป็น ท้ายสั้น อันนี้กางได้ไหมครับ
ลองได้ครับได้
อ๋อเป็นแบบท้ายสั้นพับได้แต่ไม่มีทะเบียนนะครับเอาไว้หลอกตำรวจ <laughs>
น่าจะหมด
โอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับเบิร์ดแต่งไปเอ้ยสีสีสีลืม
สี
สีเทาแลมโบนะครับสีคันนี้ทำมาเท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับตั้งคัน
ห้าพันรวมสติกเกอร์ด้วยไหม
สติ๊กเกอร์สั่งตัดเองครับ
สติกเกอร์สั่งตัดเองต่างหาก
ครับ
อ๋อเฉพาะค่าสีห้าพัน
ค่าสีห้าพันสติ๊กเกอร์ประมาณสองพัน
สติกเกอร์ประมาณสองพันนะครับซึ่งทำเป็นลายคล้ายๆของเดิมนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำเฉดสีให้มันเข้ากับสีเทา
ใช่
ถ้าจะเอาสีเข้มไปมันจะแบบมันจะไม่เข้ากับสีรถเนาะ
ไว ใช่ครับ
ก็เป็นการออกแบบแล้วแต่ชอบนะครับเรื่องสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวก็ยางครับเบิร์ด
ยาง
ยาง
ดันลอปครับ
ยาง Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่
ไซส์
ใส่เป็นไซส์ร้อยหกสิบทับหกสิบเนาะ
ร้อยหก ครับ
ตัวนี้ up ขึ้นมาหนึ่งเบอร์นะครับของเดิมร้อยห้าสิบทับหกสิบเป็นไงบ้างครับ
ก็ขี่ดีครับเข้าโค้งสนุก
สำหรับยาง Dunlop เข้าโค้งหนึบ
ใช่
สนุกกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูแบบหน้ายางใหญ่กว่าเดิม
ใช่
ดูมิติล้อแบบ อวบอิ่มใหญ่ขึ้นอ๋อสวยด้วยมีประโยชน์ด้วยอ่า
ใหญ่ขึ้น ชอบตรงใหญ่
ใช้ดีนะครับยางนี้แนะนำเลยนะครับ Sport Max Alpha สิบสี่นะครับ
ครับ
ไหน เฮ้ย นี่มีโลโก้ Dunlop ด้วยเป็นไงล่ะครับ โลโก้ Dunlop นะครับ อันนี้น็อต
อันนั้น
ครอบน็อต
ครอบน็อตครับ
ครอบน็อตไทเทนะครับ ครอบน็อตไทเทก็ประมาณนี้ทั้งหมดคิดว่าแต่งหมดเท่าไหร่แล้วครับคันนี้
น่าจะหมด น่าจะประมาณ สามหมื่นน่าจะได้
สามหมื่น นะครับนี่ครับสามหมื่นโดดเด่นนะครับในเรื่องของสีเฟรมสีแดงของเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นดำโครงแดงนะครับโดดเด่นในเรื่องสีเฟรมแล้วก็มาทำสีเทาแลมโบนะครับซึ่งจะตัดกันกับสีโครงเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับ ในเรื่องของทั้งสีเปลือกรถแล้วก็สีโครงนะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยนะครับที่ว่าทำสีเทาแลมโบแล้วก็เฟรมสีแดง ซึ่งเด่นมากถ้าเห็นก็คือนี่เลยครับเจ้าของนะครับเบิร์ดนะครับอยู่ระยองนะครับทักได้นะครับถ้าเห็นระยะใกล้ๆก็รอบตัดใส่ได้เลยใช่ไหม <laughs> อุ้ยไม่ใช่อ๋อก็บีบแตรแล้วก็พยักหน้าอะไรก็ว่าไปเนาะทักทายกันตามภาษา biker โอเควันนี้ก็ขอบคุณเบิร์ดมากครับที่ว่ามาให้ข้อมูลในเรื่องของ การแต่งรถ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับเรามาดูคันนี้นะครับมามาดูคันนี้กันต่อ เชิญพี่แบ๊กครับผมนี่นะครับเจ้าของรถนะครับพี่แบ๊ก
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นเจ้าของรถสีเทาแลมโบอีกเช่นกันนะครับซึ่งเป็นโครงสีดำตรงนี้สวยงามทีเดียวเรามาเริ่มอะไร กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมันจะคล้ายๆกันกับรถเบิร์ดเลยนะนี่
ใช่ เหมือนกันหมดเลยทำทำเหมือนกัน
อุดกระจกเหมือนกัน
เหมือนกัน
ชิวเหมือนกัน
เหมือนกัน
ตัวนี้ก็
เหมือนกัน
Kevlar ลอยน้ำห้าพันเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าส่วนจะมีอันนี้เพิ่มเติมนะครับที่แตกต่างกับรถ เจ้าเบิร์ดเมื่อกี้นะครับก็คือ เป็นส่วนของครอบเฟรมคาร์บอน
ครับผม
นะพี่ pure คาร์บอนเลยไหมพี่ตัวนี้
ใช่ครับผมเดียวคาร์บอน
ตัวนี้เป็น pure คาร์บอนนะครับ โอ้โหสวยงามนะครับเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตอนนี้ห้าพันห้า
คู่หนึ่งคู่หนึ่งห้าพันห้า
ครับผม
โอ้โห ราคาก็เจ็บอยู่เนาะแต่ว่าจบนะผมว่า
จบสวย
เจ็บแต่จบสวยแล้วก็เงาแล้วก็ให้มิตินะครับคาร์บอนแท้สวยอยู่แล้วนะครับ
สวย
ตัวนี้ก็ กาดเท้าเหมือนกันโอ้นี่นะครับที่แตกต่างกับรถเบิร์ดก็คือมีข้อเฟรมอีก ข้อเฟรมครับ
ของเบิร์ดก็มี arm แต่เบิร์ดยังไม่ได้ใส่
อ๋อเบิร์ดใส่มาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ซื้อมายังไม่ได้ใส่
มีเหมือนกัน ซื้อมาเหมือนกันครับยังไม่ได้ใส่
คู่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้มันสามพันกว่าบาทเนาะ
สามพันกว่าบาท
สามพันเจ็ดหรือสามพันสามเนี่ยผมจำไม่ได้ราคาน่าจะประมาณนั้นแหละ
อืม อืม
สามพันกว่าบาท็
แล้วก สามพันกว่าบาท
ใช่
อ่าประมาณนี้คู่หนึ่งแล้วก็มีชุดสเตอร์กับโซ่ใช่ไหมพี่
ครับนี่เลย
แล้วก็โซ่นี่ของอะไรครับ
นี่เลย
อี เค
ใช่
อ๋อส่วนสเตอร์เป็นจอมไทยเนาะ
ครับผม
อันนี้เบอร์อะไรครับ
ตัวนี้สี่สิบสองฟันครับ
สี่สิบสองฟันเป็นไงบ้างวิ่ง โอ้เสียง
ทรงได้ได้ได้ทรงเดิมแต่ว่ารอบจะลงมาพันหนึ่ง
อ่ารอบจะ drop พันหนึ่งต่อความเร็วเท่าเดิม
รอบต่อ ใช่ ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นไหม
ดึงดึงดีครับดึงดีเหมือนเดิมวิ่ง
อ่า
การ เชิญเกียร์ลากไปคือมันไปตามมัน
ก็ยังมีอัตราเร่งที่ใช้งานได้อยู่
ใช้งานได้เหมือนเดิมไม่อืด
แล้วก็ปลายปลายไหลขึ้นใช่ไหม
ปลายไหล
ลองลองลองปลาย top speed ทั้งพี่
ยังไม่เคยลองไม่มีเส้นไม่มีเส้นให้วิ่ง
ยังไม่เคยลองยังยังไม่มีเส้นให้วิ่งเนาะอันตรายแล้วก็เนี่ยครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับนี่ก็เป็นรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับที่ใช้การเปลี่ยนโซ่เป็นสเตอร์สี่สิบสองฟันนะครับแล้วก็มาที่
ใช่
ตัวไหนเอ่ยนี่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 ทีเด็ดเลยเนี่ยโอ้ยสวยจริงตัวนี้
เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยน
ไฟท้ายสวยจริงขอดูไฟหน่อยครับขอดูไฟหน่อยโอ้ยไฟท้ายสวยมากครับ นี่นี่ครับไฟท้าย JPA ตัวใหม่นะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ไฟวิ่งนี่แก้วขนาดโอ้ไฟเลี้ยวโอ้ ไฟเลี้ยวขวาพูดแล้วโอ้สวยสวยสวยโอ้โหเจ้าของ present นำเสนอดีมากครับผม ฝากด้วยนะครับไฟท้าย JPA นะครับเพจ Magnum Racing Shop นะครับสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไฟท้ายไว้ใต้คลิปนะครับติดต่อเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามทางช่อง YouTube Bigbike Story ได้เลยนะครับเพื่อนๆนำเสนอในการขายไฟท้าย JPA นะครับ เหมือนกันเลยพี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยนะครับ
เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่าง
อะไรเหมือนกันเลยกับรถเจ้าเบิร์ดโครงแดงนะครับ
ใช่ใช่ครับผมแต่แค่ต่างแค่สีก็คือ
อ๋อ
สไตล์คล้ายๆกันแต่ว่า ทำทำทำสีเหมือนกันแต่แค่ ตัวเนี้ยมันเขียวโครงดำไอ้คันเนี้ยมันดำโครงแดง
อ่า หน้าเดิมเดิมเดิมดำโครงแดงอันนี้เดิมเดิม
อ่า ใช่ครับ เขียวโครงดำ
เขียวโครงดำ
ใช่ แต่ว่าแต่งคล้ายๆกันเป็นมันเป็นตัวเลือกระหว่างสองสีนี้ถ้าแต่งเหมือนกันอ่ะ
อ่า อ่า สีเดิมก็จะเป็นสีมันของผมเนาะ
ใช่ครับตัวเดียวกันเลย
โอ้
ก็ลอกสติ๊กเกอร์ตัวนั้นมาเลยมาสั่งทำ
อืม สั่งแต่ว่าสั่งทำใหม่ตัดใหม่เนาะโอเคนะครับเพื่อนๆโอเคครับจบไปแล้วนะครับในการรีวิว
ครับ
แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สีเทาแลมโบนะครับทั้งสองคนนะครับ
ปีสอง
แบ็ค เบิร์ดเมืองระยองกับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สีเทาแลมโบรถคู่แฝดขวัญใจเมืองระยองงาแต่แต่ ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญกับช่อง Bigbike Story นะครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลในการแต่งรถนะครับเพื่อเป็น แรงบันดาลใจของเพื่อนๆที่จะซื้อ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็มี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อยู่แล้วนะครับในการแต่งสีนะครับเป็นตัวอย่างในการแต่งรถก็แล้วกันนะครับจะมีราคาแล้วก็มีอะไรแต่งนะครับว่ามีอะไรไปบ้างนะครับหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเพื่อนๆสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากรู้อะไรอะไรแต่งชิ้นไหนแล้วก็ทำสีที่ไหนเรื่องราวของการแต่งรถสีเทาแลมโบสองคันนี้นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ